Mitsubishi จัดแบบโหด เปิดตัวมาเป็นกองทัพเลย มีทั้งตัวเปิดใหม่ล่าสุด ตัวราคาไม่แพงโหดขนาดไหนไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูค่าย Mitsubishi นะฮะในช่วงของงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ต้องใช้คำว่ามาเป็นกองทัพเลยเพื่อนสมาชิกครับ มีตัวทั้งตัวเปิดใหม่ด้วยนะฮะมีทั้งรุ่นพิเศษใหม่ด้วย ราคาน่าสนใจจริงๆนะครับ วันนี้จะพามาไล่เรียงแต่ละรุ่นให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ
VETHAYA โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ มีให้เลือกมากกว่า หกร้อย รุ่น หารุ่นไหนไม่เจอ มาหาเรา โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ต้อง VETHAYA
พามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะก็คือ Mitsubishi Triton Mega Cab ตัว Street นะฮะตัวนี้โอ้โหต้องบอกว่ามาในแนว Star Wars นะฮะหลายคนบอกอย่างนั้น เพราะว่ารูปร่างหน้าตานะฮะโอ้โหนี่มัน Star Wars ชัดๆเพื่อนสมัยครับเท่แบบสุดเลยนะครับทางด้านของรุ่นนี้ชื่อว่า Mitsubishi Triton Mega Cab ตัว Street นะฮะราคาเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตัวนี้จะเป็นตัวกระบะตัวเตี้ยแคปนะฮะใช้เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะฮะตัวเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ามาพร้อมเกียร์นะฮะแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะ หก สปีด ถือว่าแจ่มสุดๆเลยนะครับทางด้านของตัว Mitsubishi Triton นะฮะจริงๆเขามีอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับแรงขั้นสุดเลยนะครับแต่ว่าตัวเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยต้องใช้คำว่า balance สูงแบบมากๆเลยนะครับเป็นเครื่องที่แรงพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยแต่เรื่องของรูปร่างหน้าตานะฮะต้องใช้คำว่าโอ้โหหล่อไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับภายในงานของงาน Motor Expo ปีนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นพระเอกอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวรอดูคันจริงๆว่าจะเท่ขนาดไหนนะฮะแต่หลายคันถ้าเกิดว่าเป็นแฟนของ Star Wars นะฮะชอบแน่นอนนะครับเพราะหน้าตาดูโหดดูทันสมัยแบบสุดๆเลยสำหรับ Mitsubishi Triton ตัว Street ตัวนี้นะครับมาดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ เทอร์โบนะครับเป็นรหัสเครื่อง สี่ เอ็น สิบหก นะครับเป็นเครื่องสี่สูบเรียงนะครับขนาด สองจุดสี่ ตัวนี้จะใช้เทอร์โบเป็น วี จี เทอร์โบนะฮะแรงม้าให้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรต้องบอกว่าแรงพอสมควรเลยนะครับเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะฮะขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลักนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าแจ่มสุดๆนี่คือรุ่นแรกนะฮะทางด้านของ Mitsubishi นี่ก็แจ่มสุดยอดแล้วมาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Mitsubishi Xpander นะครับ Xpander นี่มาทีเดียวสองรุ่นเลยทุกท่านโหดสุดๆทั้งสองรุ่นเลยนะครับตัว Mitsubishi Xpander ตัว เอช อี วี จะเป็น Minor Change ปี สองพั พันยี่สิบห้า นะครับ ถ้าดูในข้อมูลตรงนี้จะมา สอง ตัวก็คือตัวที่เป็น เอช อี วี นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Xpander Cross เอช อี วี เป็น Minor Change ทั้งคู่นะฮะเอามาดูตัวแรกก่อนนะครับ เป็น Mitsubishi Xpander เอช อี วี Minor Change สองพันยี่สิบห้า ราคานะฮะ อย่างเป็นทางการอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ราคาดีนะครับ แต่รูปร่างหน้าตานี่หายห่วงนะครับ เท่สุดยอดอยู่แล้ว มีการปรับดีไซน์รอบคันนะฮะ เพิ่มถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง มีกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับ จอกลางขนาด โอ้โหเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยนะฮะ สิบ นิ้ว รองรับ Wireless ด้วยนะครับ เป็น Android Auto Apple CarPlay มาครบทุกมิติเลยนะครับ นี่คือตัวแรกของ Mitsubishi Xpander เอช อี วี นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะไปแบบสายลุยสักหน่อยนะฮะ เขาจะมีตัวพิเศษออกมาก็คือ Mitsubishi Xpander Cross ตัวนี้เป็น เอช อี วี Minor Change สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ ราคาอย่างเป็นทางการจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้มีของตกแต่งพิเศษรอบคันอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ Mitsubishi Xpander Cross นะฮะ Cross ก็หมายความว่าจะเป็นอารมณ์แบบลุยๆได้สักหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ขับแบบโอ้โหทั้งทางเรียบทางลุยนะครับ ตัวนี้ไปได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับ อ่าส่วนตัวออปชันนี่มาเพียบเลยนะครับ มีถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งนะครับ มีกล้องรอบคัน เบาะหนังสีดำและสีน้ำตาลอ่อนนะครับ จอกลางเนี่ย สิบ นิ้ว รองรับ Wireless นะฮะ Android Auto Apple CarPlay มาครบจริงๆนะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกว่า Xpander นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่หลายท่านถ้าเกิดว่าสนใจรถ Mitsubishi ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ นี่ก็จะเป็นพระเอกภายในงานเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมาก็คือ Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ Mitsubishi Pajero Sport ปกติ โอ้โห ราคาจะสูงสักหน่อยนะฮะ แต่ตัวที่เป็นรุ่นย่อยพิเศษที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดนี้นะฮะ เป็นตัว จี ที ราคาล้านนิดๆเท่านั้นทุกท่าน Mitsubishi Pajero Sport ราคาล้านนิดๆเท่านั้นนะครับตัวถัดมาก็เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวโมเดล สองพันยี่สิบห้า แต่เพิ่มตัวพิเศษออกมานะครับ ก็คือตัวเริ่มต้นใหม่ เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเพื่อนสมาชิกครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อ ราคาพิเศษนะฮะ เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาแบบนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารถ พี พี วี เดือดประหลอดแตกอีกแล้วครับท่าน เพราะว่าเดิมทีนะฮะ รถในกลุ่ม พี พี วี บ้านเรานะฮะ หรือว่ารถอเนกประสงค์ที่ดัดแปลงจากรถกระบะนะครับ ราคาก็ต้องเริ่มอยู่ที่ล้านสองล้านสามขึ้นไปนู่นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีหลายรุ่นนะฮะที่ลงมาเล่นล้านสองนะฮะ อย่างยกตัวอย่าง Fortuner เนี่ยก็ล้านสองนะครับ แต่ก็จะมีทางด้านของ Mu X นะครับ Mu X เนี่ยก็เป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนปลายๆนะครับ ราคาถูกของ Mu X เลยนะครับ โอ้โห ไม่เดือดให้มันรู้ไปเพื่อนสมาชิกครับ ทางด้านของตัว Mitsubishi Pajero Sport นะฮะ แรงอยู่แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันเยอะอยู่แล้ว ออปชั่นก็เพียบอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ยังไงก็ห้ามพลาดเด็ดขาดทางด้านของบูธ Mitsubishi ปีนี้นะครับ มาไล่เรียงตัวราคารุ่นอื่นๆเพิ่มเติมนะฮะ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยอย่างที่แจ้งตัว สองจุดสี่ จี ที ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะฮะตัวถัดมานะฮะราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ตัวรองท็อปอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และก็ตัวท็อปสูงสุดนะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับนั่นก็เลยทำให้ทางด้านของค่าย Mitsubishi เดือดประหลอดแตกจริงเพื่อทำไมครับแต่ตัวที่น่าสนใจนะฮะก็เป็นตัวที่เป็นทางด้านของ Triton นะฮะหลายท่านบอกโอ้โหหน้าตาแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่า Mitsubishi Pajero Sport เอาหน้าแบบนี้มาใส่ด้วยนี่ก็ต้องบอกว่าโหดสุดๆเลยนะครับกลับมาไล่เรียงตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะฮะ Mitsubishi Triton Mega Cab ตัวที่เป็น Street สองจุดสี่ นี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหออกมาทำตลาดในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยราคาต้องบอกว่าใกล้เคียงนะฮะกับรถที่เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษรุ่นอื่นๆนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันนะถือว่าราคาถูกคนอื่นเขาด้วยนะฮะโอ้โหราคาและได้ของตกแต่งแบบนี้หน้าแบบนี้นะฮะเดี๋ยวกันเรสซิ่งไปดูคันจริงก่อนว่าจะเทพขนาดไหนจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันด้วยรูปร่างหน้าตานะฮะนี่ต้องบอกว่าเป็นกระบะเตี้ยที่หน้าตาน่าจะใหม่ที่สุดนะฮะขออนุญาตเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันถ้าเป็นกระบะเตี้ยบ้านเรานะฮะเอาจริงก็มีอยู่แค่สามรุ่นนะครับที่เปรียบเทียบกันได้เริ่มต้นจาก Revo นะครับ Revo เนี่ยโอ้จริงๆตอนนี้เขามี Travo แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นกระบะเตี้ยนะฮะยังไม่เปลี่ยนเป็นหน้า Travo นะครับตอนนี้ยังใช้หน้าเป็น Revo อยู่ก็เลยนั่นหมายความว่าก็ยังถือว่าเก่าปีสองปีอยู่นะครับรอ Travo ก่อนอีกสักปีหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าปีถัดไปหรือเปล่ารอดูแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นกระบะเตี้ยของ Toyota นะฮะจะยังคงเป็น Revo อยู่และนี้มาดูทางด้านของ Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max เนี่ยก็ต้องบอกว่าปรับแล้วเหมือนกันนะครับเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก นะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นเทพเจ้ารถเตี้ยอยู่แล้วนะครับรู้ไหมครับใครเป็นสายซิ่งสายแรงสายเทพทางด้านของ Isuzu นี่ต้องบอกว่าโอ้โหเทพอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นตัวปรับใหม่เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ปรับมากมายเยอะแยะอะไรมากมายเพื่อสมัยครับปรับสีสันซะส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีนู่นมีนี่มาแต้มบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับกระบะเตี้ยแต่พอมาเปรียบเทียบกันนะฮะกับทางด้านของ Mitsubishi Triton เข้าไปเนี่ยโอ้โหหน้าตาต้องบอกว่าปรับไปเยอะน่าดูเหมือนกันนะครับเป็นสไตล์ Star Wars เลยเนี่ยเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะถ้าเกิดว่ามีการตกแต่งใส่ล้อมงล้อแม็กนะฮะน่าจะเท่กว่านี้อย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะฮะงานทางด้านของ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะฮะเดือนนี้เลยนะฮะเดือนพฤศจิกาเนี่ยไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเดือดประหลอดแตกแน่นอนเพราะราคารถช่วงนี้ราคาไม่แพงจริงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ